ทำอะไร
ไปถอนตังค์
ถอนอีกแล้ว
นี่มาดู
อะไรไหน
นี่มาทำแอปนี้เรามาทำแอปนี้ดูนะ เนี่ย
แอปอะไรอ่ะ
แอปDroprichเนี่ยเห็นปะเนี่ยกำไรวันนี้มาแล้ว 28,000 เมื่อวานเดี๋ยวให้ดูเมื่อวานอันนี้31เมื่อวานเนี่ยกำไรเราได้มาเนี่ยดูนะ 30,000 วันเดียว 30,000โอเคไหมเดี๋ยวจะมาถอนตังค์ให้ดูว่าทำยังไงมาเดี๋ยวจะมาถอนให้ดูกดตรงนี้เลยกด
โอ้โห
cash แล้วก็กดถอน ใส่รหัสก่อน อ่ะทีนี้ก็ไปที่บัญชีเนี่ยวันนี้จะมาถอน 30,000 เฮ้ย 30,000 กันนะถอน 30,000 เนี่ยมันเสียภาษีเรียบร้อยเลยอัตโนมัติก็คือกดถอนเลย ทีนี้ช่วงตรงเนี้ยเราต้องใส่รหัสยืนยันจากมือถือ มันจะให้รอ10 วิแล้วก็พอถึงปุ๊บเราก็กดเลยเดี๋ยวดูนะ กดขอรหัส มันก็จะส่ง SMS มาให้เห็นปะส่ง SMS มาให้เราก็มาใส่นี่737489 737489แล้วก็กดยืนยัน พอยืนยันเสร็จ เดี๋ยวดูเด้อ โอ้ยตื่นเต้นตังจะเข้าไหม ตังจะเข้าไหมกำลังร้องขอถอนเงินนะ อ๋อนี่ตังออก 30,000นี่จะเข้าบัญชีประมาณ 28,465อันนี้ที่จะเข้าบัญชีนะ
โอ้ เข้ามาแล้ว
คือแอปเนี้ยมันง่ายนะเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ดู อ่ะให้ดูเลยอันนี้คือสินค้าในแอปเขามีแบบเยอะมากประมาณ 60-70 แบรนด์เนี่ยคือเราเนี่ยแค่แบบไปโปรโมทแอปอ่ะไปโปรโมทแอปแจกชุดทดลองอะไรประมาณเนี้ยเวลาลูกค้าแบบมาโหลดแอปกับเราเข้ามาช้อปปิ้งเนี่ยคือกำไรมันจะมาเด้งตรงนี้กำไรมันจะมาเด้งตรงเนี้ยเหมือนวันเนี้ยอ่ะเดี๋ยวดูวันนี้วันที่1อ่ะเนี่ยคือกำไรมันจะมาเด้งแบบนี้วันนี้คือแบบเวลาแบบยังไม่6 โมงนะคือมา 28,000แล้วนะมา 28,000อ่ะทีนี้ไปดูแอปก่อน ว่าตังเข้ามาอย่าง ขอกด refresh ก่อนนะทุกคน อ่ะมาแล้วเห็นไหม
มาแล้วโอ้โหได้จริงด้วยนี่
ผิดกดผิด เนี่ยมาแล้วเห็นปะเข้ามาเรียบร้อยแล้ว28,465ทีนี้เราก็ไปถอนบางคนแบบไม่เชื่อแบบได้ตั้งจริงเปล่าวะอะไรประมาณอ่ะไปถอนเลยทุกคนป่ะเดี๋ยวพาไปถอนตังค์
ไป
แต่ว่าเราเนี่ยคือต้องโอนจากบัญชีเนี่ยมันเป็นบัญชีบริษัทมันกดถอนจากตู้ไม่ได้นะเราต้องไปโอนทุกคน <laughs> เราต้องโอนไปอีกบัญชีหนึ่งนะเมื่อกี้มันเท่าไหร่28,465ใช่ไหมเราก็จะถอน28,000ก็โอนไป28,000อ่ะเดี๋ยวเราโอนไปก่อน
ใช่
กดปิด Wi-Fi ก่อน เราก็จะโอน ไป กสิกร ก็28,000ใช่ไหมเมื่อกี้เข้ามา28,000 ก็นี่
28,000
แล้วก็จะโอนไป28,000แล้วก็ไปถอน อ่ะไปแล้ว ก็ มาอย่างอื่น เข้าบัญชีนี้นะเดี๋ยวเราจะกดถอนจากบัญชีนี้ กด refresh นะ อ่ะมาแล้ว ป้าเข้ามาแล้ว28,000เดี๋ยวเราไปถอน เงิน เลือกจำนวนเพื่อนๆมันถอนได้ทีละ25,000นะเราใส่25,000ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะถอนอีก 3,000